เป็นคณิตศาสตร์ ช่วงโควิดเนาะอ่า เรื่องการสร้างพื้นฐานทางเลขาคณิต ได้แจก ชีตให้นักเรียนไปแล้วแต่ ยังไม่ได้อธิบายกันอย่างละเอียดเนาะอ่ะเดี๋ยววันนี้เรา มาลองดู การสร้างแต่ละ เดี๋ยวครูอธิบายแต่ละ เรื่อง เป็นคลิปๆไปแล้วนักเรียน จะดูการสร้างอันไหนนักเรียนก็ ไปเปิดคลิปนั้น คลิปนี้ครูจะ อธิบายถึง การสร้างมุม การสร้างมุมให้มีขนาดเท่ากับมุมที่กำหนดให้ นะ อ่าครูเขียนไว้เนาะ การสร้าง มุม การสร้างมุมให้เท่ากับ ให้เท่ากับ มุมที่ กำหนดให้